โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อกลับไปหาครอบครัวเนาะ นะครับ ก็คือตอนแรกก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงอุดรนะครับ มาแวะที่บิ๊กซีนะครับ เพื่อจะมาเบิกตังค์นะครับ มาเบิกตังค์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ จากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ที่อยู่ต่างประเทศโอนตังมาให้เนี่ยแต่รอบนี้นะครับเอาบอกว่าขอทำบุญนะครับ กับ กับแม่ยายนะครับพอดีแม่ยายเป็นคนพิการเนาะนะครับ แม่ยายคนพิการนะครับ ที่ผมไปเปิดหมวกไว้นะครับ เปิดหมวกไว้เพื่อเล่นพิณแล้วก็ว่าจะมาให้แม่ยายนะครับ ตอนนี้นะครับพี่เขาอยากทำบุญด้วยนะครับ ก็ โอนตังมาจากอเมริกานะครับ ครับพี่เขาไม่ขอเอ่ยนามเนาะเขาอยากทำบุญด้วยนะครับเป็นจำนวนเงิน สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เพื่อไปให้แม่ยายครับตอนนี้เรามาถึงตรงหน้าบิ๊กซีนะครับก็เป็นที่เบิกตังค์นะครับเดี๋ยวขอไปเบิกตังค์ก่อนตอนนี้ก็กำลังรอตังค์อยู่นะครับพอดีกำลังทำเรื่องเบิกเซ็นชื่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ได้แมสมาด้วยนะครับ พอดีตรงบิ๊กซีตรงนี้นะครับ เรา มีศูนย์ที่รับเวสเทิร์นยูเนียนโดยตรงนะครับขอขอบคุณจากใจนะครับ ขออวยพรนะครับ ให้พี่ที่ส่งมาให้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวผมไปถึงบ้านเดี๋ยวจะ เดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วก็ จะบันทึกคลิปนะครับ อยากรู้ว่าแม่ยายจะทำหน้าตายังไงเนาะครับตอนนี้เราได้ตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิกแล้วนะครับ ถึงบ้านค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับ ไอ้แม่ยายนะครับเนาะไอ้ พี่เขาฝากตังค์มาให้ สองพันแปดร้อย นอกจากต่างประเทศนะครับเป็นน้ำใจนะครับที่อยากช่วยนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้แม่ยายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีหน้ากันครับว่าจะเป็นยังไง อ้าวอันนี้ไอ้ โอ้ยเมียฝรั่งจากต่างประเทศนะครับ อันนี้เด้อครับแม่ยายที่เพิ่นเลยพิการนะครับเนาะดูแลเลี้ยงดูเพิ่นนะครับเนาะ แต่ดีปีนี้อย่างมาอันนี้เป็นเงินนะครับที่ ที่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เพิ่นไม่เอ่ยชื่อนะครับเนาะ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่งมาให้จากอเมริกานะครับไปเบิกตังค์มาให้แล้วอันนี้จะมาให้เลยเด้ออ้าวอันนี้เพิ่นให้อวยพรเพิ่นเลยเด้อ ครับ ครับ เว้าไม่ว่าจะชัดเลยไหม
เว้าบ่สั้น เว้าได้ส่ำนี้
เว้าได้แบบนี้ ครับโอ้โหเพิ่นอยู่ดีมีแห้งบ่
โอ้ย อาแม่อวยพรมันแน่
ครับ อวยพรเพิ่นเนี่ยอวยพร
อวยพรมันอยู่ต่างประเทศแน่
เออ
แม่เว้าบ่ค่อยได้
ครับอันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะพูดพูดไม่ได้นะครับเนาะเพื่อนก็จะมีเสียงว่าเพื่อเพื่อไปเสียงนะครับเนาะแต่เพื่อนรู้เรื่องหมดนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่ที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับอันนี้ก็เงินส่งถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับที่โอนมาให้ สองพันแปดร้อย แล้วจากอเมริกานะครับเพื่อนอวยพรนะครับแต่ว่าก็ต้องรู้เรื่องแต่เพื่อนก็ซื้อมาว่าให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญนั่นแหละครับประมาณนั่นแหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ